สวัสดีครับ ลองมาดูนะครับ หมู่บ้านที่ทำไม้กวาดนะครับ ชื่อว่าหมู่บ้านห้วยไร่นะครับ อยู่กึ่งกลางจังหวัดแพร่กับแม่ฮ่องเอ่อกับอุตรดิตถ์นะครับ ตอนแรกหรือว่าขั้นตอนวิธีการทำก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ซึ่งลักษณะของการ การทำไม้กวาดนะครับ ก็จะมีการเย็บตรงนี้ด้วยนะครับแล้วตรงนี้ก็ใส่ด้ามตามปกตินะครับเนาะก็อันนี้เขาก็จะทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีเยอะมากมากๆเลยนะครับ ก็คือเขาจะใช้ดอก เป็นลักษณะดอกหญ้า นะครับเนาะ นะฮะลองดูนะครับว่าเขาจะเป็นเป็นอุตสาหกรรมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้ามนะฮะ ด้ามที่ใช้ทำนะครับ ด้ามที่ใช้ทำ ไม้กวาดที่เราเห็นเห็นกันนะครับ แล้วก็อาจจะ ดูนะครับ ซึ่งเอาเอาธรรมชาติกับเทคโนโลยี แล้วก็เอา สิ่งต่างๆนะฮะมารวมกันนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เยอะมากนะครับ ก็มีสองแบบนะครับ แบบที่ไม่ได้เย็บนะฮะ อันนี้เป็นแบบที่เย็บ เย็บเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเย็บตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เป็นแบบเย็บนะครับก็เขาจะขายเป็น ทีละสิบแบบนี้นะฮะสิบก็ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนกองนี้นะฮะ ส่วนกองนี้เป็นแบบที่ยังไม่ได้เย็บนะครับ ไม่ได้เย็บนะฮะ คือจะไม่ได้เย็บตรงนี้นะครับ ก็จะ ราคาเดียวกันนะครับ แต่ก็ความทนทานก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ก็อาจจะมีความหนา หนามากกว่า หนาน้อยกว่านะครับเนาะ ก็เป็นหมู่บ้านนะฮะ ชื่อหมู่บ้านห้วยไร่นะครับ อยู่เขตติดต่อระหว่าง จังหวัด แพร่กับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม เป็นด้ามเลยนะครับ ด้ามไม้กวาดนะครับ ทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้นะฮะ เป็นลักษณะของ ด้ามไม้กวาดนะครับ ที่ กองพะเนินเทินเทอร์ตรงนี้นะฮะ เยอะมากเลยนะครับ ลองดูนะครับว่าเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะของไม้กวาดเนาะอันนี้ก็ไมโครโฟน อ่าแบบนี้นั่นเองนะครับ ไม้กวาดนะครับ สวยงาม ไม้กวาดนะครับเป็นแบบนี้เนาะถ้าเราสามารถที่เป็นสิบนะครับสิบสิบก็สองร้อยห้าสิบบาท แต่เราถ้าเราซื้อแบบนี้ นี่เป็นแบบไม่เย็บนะครับ แบบไม่เย็บนะครับแบบไม่เย็บนี่ก็จะ ราคาเดียวกันกับแบบแบบที่เย็บนะครับก็ แบบที่เย็บอยู่ในคลิป ที่เย็บนะ ไม้กวาดหมู่บ้านไม้กวาดนะครับหมู่บ้านห้วยไร่ ก็ ตรงนี้เลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็ เชิญแวะเลยนะครับซื้อไม้กวาดไปเป็นของฝากหรือว่าใช้ เองก็ได้นะครับ